ตำนานเกือบหลอน กระหังฝึกหัด ณ หมู่บ้านดอนกระโทก ในค่ำคืนเดือนหงายที่เงียบสงัด ขณะที่ชาวบ้านชาวช่องเขาหลับพักผ่อนกันหมดแล้ว ยังมีชายหนุ่มร่างผอมแห้งคนหนึ่ง นามว่าไอ้เข้ม ผู้มีความทะเยอทะยานอันยิ่งใหญ่ นั่นคือการเป็นกระหังผู้น่าเกรงขาม แต่เส้นทางสู่การเป็นเจ้าเวหานั้นไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เข้มในชุดผ้าขาวม้าผืนเดียว ยืนจังก้าอยู่บนหลังคาเล้าไก่เก่าๆ แขนสองข้างผูกติดกับกระดงฝัดข้าวสภาพเยินๆที่ขโมยมาจากในครัว ส่วนวางขาก็หนีบสากตำข้าวเอาไว้แน่น เอาละวะ คืนนี้ข้าจะโบยบิน เข้มตะโกนปลุกใจตัวเอง ก่อนจะกระโดดพุ่งตัวออกไปกลางอากาศ แทนที่จะเหินฟ้าสง่างามเหมือนนกอินทรีร่างของเข้มกลับดิ่งลงสู่พื้นโลกตามกฎแรงโน้มถ่วงทันที ตุบ เข้มหน้าทิ่มดินในสภาพดูไม่จืด กระดงหักทาหัว สากกระเบื้อปักดินเฉียดซี่โครงไปนิดเดียว เสียงโอดโอยดังระงม ท่ามกลางสายตาของเจ้าด่างหมาวัดขาประจำที่นั่งมองตาปริบๆ เหมือนจะถามว่า เอ็งทำเพื่ออะไรวะมนุษย์ ขณะที่เข้มกำลังงัดตัวเองออกจากซากปรักหักพัง แสงไฟฉายสว่างจ้าก็สาดเข้าเต็มหน้า เฮ้ย ใครนะ่ะ เสียงห้าวของลุงบุญยามหมู่บ้านดังขึ้น เข้มหน้าซีดเผือด ไม่ใช่เพราะกลัวแสง แต่กลัวความแตก ลุงบุญเดินเข้ามาเขี่ยเขี่ยสากที่ปักดิน แล้วมองสภาพไอ้หนุ่มกระหังฝึกหัดด้วยสายตาสมเพช เอ็งมาทำบ้าอะไรสภาพนี้ไอ้เข้ม เมาน้ำกระท่อมมาหรือไงเปเปล่าจะลุง เข้มแก้ตัวน้ำขุ่นๆพร้อมเหงื่อแตกพลักปผมมาซ้อมการแสดงพื้นบ้านครับ ถ้าเอ่อสากเหินเวหาไงลุง ศิลปะร่วมสมัย ลุงบุญส่ายหน้าด้วยความระอา เฮ้อ เรื่องของเองจะศิลปะอะไรก็ไปทำที่บ้าน ชาวบ้านเขาจะหลับจะนอน ว่าแล้วแกก็เดินหนีไป ทิ้งให้เข้มยืนโล่งอกปนอับอายขายขี้หน้าที่รอดคุก แต่เสียศักดิ์ศรีไปจนหมดสิ้น ที่บินไม่ได้เป็นเพราะอุปกรณ์มันห่วย เข้มสรุปความผิดพลาดกับตัวเอง เป้าหมายใหม่ของเขาคือห้องครัว และกระดงใหม่เอี่ยมที่แม่เพิ่งซื้อมา เข้มย่องเบาเข้าบ้าน พื้นไม้ลั่นเอียดอาร์ตทุกย่างก้าว สายตาจับจ้องไปที่กระดงลายสวยที่แขวนอยู่ผนัง แต่ด่านหินที่สุดคือแม่ที่นอนหลับอยู่ในมุ้งใกล้ๆ เข้มเอื้อมมือไปคว้ากระดงใหม่อย่างระวัง ได้แล้ว แต่กำบันดาลขาเจ้ากรรมดันไปเกี่ยวกับขาโต๊ะวางหม้อ เพลงเคร่งครุม เสียงหม้อไหกะละมังหล่นกระจายดังสนั่นหวั่นไหว แม่สะดุ้งตื่นแหวกมุ้งออกมาหน้าตาตื่น ใคร โจรเหรอ ชิบหายแล้ว เข้มหอบกระดงใหม่และสากคู่ใจ วิ่งหนีตายออกจากบ้านแบบไม่คิดชีวิต เข้มหนีรอดฝ่ามือแม่มาได้หวุดหวิด เขาพาร่างกายอันบอบช้ำมายืนหอบแหกๆอยู่หน้ากองฟางสูงท่วมหัวท้ายทุ่งนา คราวนี้แหละของจริง กระดงใหม่ ฐานบินใหม่ เข้มปีนขึ้นไปยืนอยู่บนยอดกองฟาง แสงจันทร์ส่องกระทบกระดงใหม่เป็นประกาย เขาผูกมันแน่นหนา แล้วกระโดดอีกครั้ง ฟิว ปาฏิหาริย์บังเกิด ด้วยคุณภาพของกระดงแม่และลมทุ่งที่พัดแรง ร่างของเข้มลอยละลิ้วอยู่กลางอากาศ เขาบินได้ เข้มบินตัดหน้าดวงจันทร์เต็มดวงอย่างสง่างาม ในท่าขี่สาก น้ำตาแห่งความปิติไหลพรางอาบสองแก้ม วู้ข้าบินได้แล้วเว้ย ข้าคือเจ้าเวหา ด้วยความลำโพงใจ เข้มบินโฉบกลับไปที่บ้านเพื่อ show off แต่หารู้ไม่ว่าภัยร้ายที่น่ากลัวกว่าผีสางกำลังรออยู่ ที่หน้าต่างชั้นสอง แม่ยืนดักรออยู่ด้วยรังสีอำมหิต ในมือถืออาวุธระดับตำนาน นั่นคือรองเท้าแตะตราช้างดาว ขณะที่เข้มบินผ่านหน้าต่าง แม่ง้างมือแล้วขว้างอาวุธลับออกมาแหวกอากาศแม่นยำราวจับวาง พวก รองเท้าแตะฟาดเข้าแสกหน้าท่านเจ้าเวหาเต็มๆ หน้าหงาย ตาเหลือก น้ำลายยืดกลางอากาศ ร่างกระหังหนุ่มหมุนคว้างเสียการทรงตัวดิ่งพสุธาอีกครั้ง พร้อมเสียงประกาศสิทธิ์จากเบื้องบนว่า เอากระดงข้าคืนมาเดี๋ยวนี้นะ ไอ้ลูกเวร และนี่ก็คือจุดจบของตำนานกระหังมือใหม่ ที่พ่ายแพ้ต่อความแม่นยำของมนุษย์แม่นั่นเอง